ทุกคนดูบรรยากาศ 5:30 ช่วงเดือนตุลาคม โรงงานเปิด 6 โมงเย็นนะคะ เราอยู่ใกล้โรงงานนิดเดียว ก็เลยบอกสามีว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขอฉัน <laughs> ไปต่อได้ไหม ไปค่ะ ติดถนนเลยนะคะ เลือกเดินติดถนน มีเห็ดไหมมาลุ้นกันจ้า รอเวลาโรงงานเปิดค่ะ อุ้ย ตรงนี้เคยเกิดเยอะนะ อ๋อ มีคนเก็บไปหมดแล้วค่ะทุกคน เจอรอยคนเก็บจ้า ที่สำคัญคือ เราไม่เห็นเห็ดผึ้งหวาน เฮ้ย ดอกตะมุตะมิ ว้าว เราเจอเห็ดผึ้งแดง หู ถูกกระรอกกินไปครึ่งดอกแล้วค่ะ ดอกแรกของปีเลย เห็ดผึ้งแดงนะคะ อันนี้ ดอกแรกของปีเลยค่ะแม่ เห็ดผึ้งแดงดอกที่สองค่ะ ว้าว คิดว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว รสชาติกรุบกรอบ เหมือนเห็ดผึ้งขาลาย เนื้อกรอบเหมือนปลาหมึกเลยค่ะ แต่ว่าไม่หวานเหมือนเห็ดผึ้งหวานนะคะ แต่ความกรุบกรอบคืออร่อยมากทุกคน อุ้ย มาเจอดอกอ่อนๆ อุ้ย ขอให้ได้เยอะๆนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่จ้า เห็ดผึ้งแดงค่ะทุกคน ตัวหมวกเขาจะเป็นสีน้ำตาลแดง แล้วก็รสชาติไม่หวานเหมือนเห็ดผึ้งหวาน ขาก็จะเป็นออกสีแดงๆนะคะ นี่อันนี้จะเห็นสีขาอย่างชัด โอ้ย แน่นมากทุกคน ขอตัดใต้หมวกไว้ที่ป่าเลยค่ะ เป็นสีเหลืองแล้วนะคะ แต่ดอกสวยมากขาแข็งปัก เห็ดผึ้งแดง โอ้ย สองดอกด้วยทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้ย นี่จ้า ทุกคน ไม่เสียดายเลยนะคะ ที่เราอุตส่าห์วิ่งมา ได้เห็ดผึ้งแดงอีกแล้ว และเราก็ได้เก็บเห็ด ดำด้วยค่ะ เราเห็ดดำก็ขายาวรอเราเลย ยืนรอเราเลยทุกคน หนอนกิน แทบไม่เหลือเลยค่ะ ได้แต่หัว เรามาเจอ ราชาแห่งป่าสวีเดน อุ้ย ขาน่วมหมดแล้ว ปีนี้ได้เก็บยาวจริง ได้ดอกเดียวนะคะ ถือว่าเราโชคดีนะคะ อุ้ย ขาน่วมค่ะ ดูทุกคน แบบไม่ต้องรอเปิดร้านให้เสียเวลา เราเข้าป่าเราก็ได้เห็ดเด้อ ป่านี้มันมีเห็ดผึ้งแดง แต่เราก็ได้ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มีดอกแก่เต็มไปหมดเลย เนี่ย อุ้ย นี่ทุกคน ว้าว ทุกคนรอชม เฮ้ย เราดูเปิดผ้าอบ นี่ อูแม่ เฮ้ย ต้องเดินช้าๆแหละ ถึงจะเจอเพราะว่ามอสสูงมาก กว่าเขาจะโผล่ออกมา สวยมากค่ะ ทุกคน เปิดผ้าอบอีก2ใบ เปิดผ้าอบป่า โอ้ย โอ้ย ทุกคน อุ้ยหมานมาก เดี๋ยวเด้อ เฮ้ย เจอรอย คนดึงทิ้งด้วยค่ะ คนมาเก็บเห็ดกินแล้วไม่รู้หรือเปล่าว่า เนี่ยของอร่อย นั่นนะคะทุกคน รอยดึงทิ้งแบบ เป็นกลุ่มๆเลย ส่วนเรา นี่ 4 ดอกจ้า สวยมาก แล้วก็มีดอกบานๆ ไม่เอานะคะ เอาดอกตุ่มๆ ว้าว ดีใจมากเลย ที่แหวะ เห็นไหม หูย คิดว่าดอกอ่อนๆ เห็นหัวเล็กๆ แก่แล้ว แต่ก็ขาแข็งอยู่ค่ะ หาอีก หาอีกทุกคน อีกหนึ่งดอกไหม อยู่เป็น โอ้ย 2 ดอก สวยมาก นี่ถ้าเดินช้าๆ เรา จะได้เยอะเลยนะคะทุกคน แต่เราไม่มีเวลาเดินช้าแล้วนะ เดี๋ยวเราไปขายเห็ดกันค่ะ อุ๊ย นี่ เฮ้ย เห็ดผึ้งแดงค่ะ อยู่เป็นกลุ่มเลย สวยมาก สวยมาก แต่ขออนุญาตแยกแม่แยกลูกเขาติดกันแน่นมากค่ะ กลุ่มนี้ ดอกนี้คือ ว้าว โอเคค่ะทุกคน ไปขายเห็ดกัน ตะกร้านี้ของเราคือฟินมากแม่ เห็ดผึ้งแดงดอกสวยๆเลยค่ะ ทั้งตะกร้าเลยจ้า เอาเก็บไปเก็บมาทุกคน เต็มตะกร้าเฉย จะออกแล้วจริงๆนะคะ <laughs> หมานตรงทางออกอีกแล้ว ทีแรกคิดว่านิดเดียว ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ชมค่ะ เก็บมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเต็มตะกร้าจ้า แล้วสวยมากเลยค่ะตรงนี้ ดอกสวยมาก กลับจริงๆแล้วค่ะทุกคน ถึงทางออกแล้วจ้า แค่แวะครึ่งชั่วโมงจริงๆนะทุกคน ไปขายเห็ดกันจ้า ตะกร้านี้สวยมาก เห็ดดำ Trattkantarell มาจ้า เห็ดผึ้งแดง มาชิมกันค่ะ ทำอะไรก็อร่อย ผัดกะเพราก็อร่อย แต่วันนี้นะคะ จะพาแกงค่ะทุกคน สวยๆแบบนี้ สดๆแบบนี้ แกงนี่น้ำแกงจะหวานเจี๊ยบ ที่เหลือนะ ตู้เย็นเต็มมากๆ เรามีเพื่อนฝรั่งที่รอกินอยู่นะคะ อันนี้เลือกดอกสวยๆ เอาไว้ไปแบ่งเพื่อนฝรั่งกินด้วยจ้า น้ำแกงพร้อม เห็ด ปาดแล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มากินแกงเห็ดกัน แกงแบบง่ายๆ สดๆแบบนี้คือหวานอร่อยมากค่ะทุกคน รอชิม รอชิม เสร็จแล้วนะทุกคน ต้มสักประมาณ 10 นาที ในนี้จะเป็นเห็ดผึ้งหมวกแดงและเห็ดผึ้งหวานนะคะ ชิมก่อน ปรุงรสด้วยผงปรุงรสไปแล้วค่ะ เป็นเห็ด 5 ดาวทั้งคู่นะคะ หวานเจี๊ยบเลยแม่ คำว่าเห็ด 5 ดาวก็คือ เวลากินเราไม่ต้องระวังเรื่องต้องต้มนานหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ต้องล้างต้มเอาน้ำออกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ต้องเลยค่ะ เราจะทำเมนูอะไรก็ได้ อร่อยทุกเมนู แล้วก็จะต้มนานต้มไม่นานได้หมดเลยค่ะ เราใส่พริกสดค่ะทุกคน เครื่องหอมใบหอมอะไรต่างๆของเราไม่มีเลยจ้า ถ้าทุกคนดูคลิป <laughs> วันนี้ ดอกผักชีจากพี่ต้อหล่าพาเพลินค่ะ นี่เอามาใส่แกงเห็ดได้ทุกคน หอมมาก แล้วก็มีผักชีด้วยค่ะ เราไม่มีใบแมงลัก อยู่เมืองนอกอะทุกคน เราต้องรู้จักการกินง่ายอยู่ง่าย ไม่ซีเรียสเลยค่ะ เครื่องหอมไม่พร้อมเนี่ย อะไรก็ได้จ้า อะไรก็หอมจ้า เอาหอมแบบนี้นะคะทุกคน ใส่ผักชี ใครไม่เคยกินก็ลองค่ะ ดอกผักชีลาวนะคะทุกคนจ๋า ที่เหลือปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า จบเป็นจบเป็นแซ่บ ไปชิมกัน เสร็จแล้วค่ะ ต้ม แกง เห็ดผึ้งหมวกแดง สดๆ เลยค่ะทุกคน เราก็ตัดชิ้นใหญ่ๆ เลย มากินบ่ น้ำแกงจะเหนียวๆ หน่อยนะคะทุกคน สำหรับเห็ดผึ้งหมวกแดงและเห็ดผึ้งหวานค่ะ มาค่ะทุกคน เฮ้ย แซ่บหลาย <coughs> สำลักพริกค่ะ นี่นะคะ เห็ดผึ้งแดง เวลาแกงสุกแล้ว หัวจะเป็นแบบนี้ <coughs> สภาพหน้า วันนี้เข้าป่าทั้งวันเลยค่ะ คุณสามีก็ใจดีใจดีทุกคน ไม่รู้ใจดีหรือรำคาญภรรยา ก็บอกเขาว่า ถ้าเขาไม่ไปส่งเราก็ปั่นจักรยานไปเองได้ เหมือนเห็ดตับเต่าเมืองไทยค่ะ แบบนั้นเลยทุกคน เหมือนเห็ดตับเต่าเมืองไทย กินให้ชมสดๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ